กูปอก93เด้งโห ดูนะครับ คิงควีนแจ็ค3เท่ากินเรียบ
<laughs> โอเคตอนนี้อยู่ในเกม Saints Row the Third 2เอ้ยไม่ใช่
ดับเบิลเอ
Saints Row 2โถไป Saints Row the Third ไอ้เหี้ย
เดอะเติร์ด เดอะเติร์ด ไม่ได้ต้องแจมด้วย ป้าสนุกไหม นั่นคุณ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยวอร์มแม่งชุดอนาถมาก รับไม่ได้เฮ้ยวอร์มมานี่ก่อนดิดูดิว่ารถหายบักยัง
ชุดเป็นชุดที่สวยที่สุดในโลก
หารถอ่ะ
เออใช่ เอาเดินวนอีก
รถไม่มีอ่ะ
ยังไงรถกู ไปถนนใหญ่
ตำรวจกูก็เอา
อุ้ยอุ้ยไอ้ตำรวจ ออกไป เดินออกไป เอออีมันจะจับกูมันจะจับกู
เยี่ยม
Weren't even worth my time.
ไปขึ้นรถ
ขึ้น
นะเกย์ครับ เป็นหน้าที่เกย์เอง
เยี่ยมเฮ้ยหายแล้ว อ่าโอ้
หายแล้วครับ ทุกอย่างจะง่ายดายขึ้น
เฮ้ยเราไปทำภารกิจนู่นน่ะตรงนู้นน่ะนู่นน่ะ
จะตัดคลิปไหม
ฮะ เกวอม
เกย์
ตอม เกวอม
เฮ้ย นี่แต่มันอยู่เยอะเลยนะเว้ย
เออเนี่ยจุด
เนี่ยดูแดงๆเหี้ยอะไรเต็มเลย มันจะขึ้นยังไงวะเนี่ยดูดิตำรวจมาเต็มเลยมันมาจับเรานี่หว่า
Embarrassed. You won't be the last.
ยิงทิ้งแม่งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ลูกซองยิงไม่มีอยู่
โอ้โอ้จะตายหาเอา เฮ้ยแล้วทำไมมันเยอะจังวะนี่ไงเจอทางเข้าแล้ว
เฮ้ยข้างในมีอะไร
เข้าไปดูดิ ลองตับโรงพักตำรวจ ชิบหายแล้ว
ไหน เฮ้ยกลัวอะไรบวกเลย
บอกเลยเหรอ มา
บวกเลยมาถึงบุกโรงพักแม่งเลย
อะไร กูว่าอยู่อะไรแดงเต็มเลยที่แท้โรงพักตำรวจ
Be the last.
อ่ะไปหาอาวุธหาอาวุธ หาอาวุธ ข้างใน
โอ้ติดกันเอง
อืม ประชุมเหรอประชุมเหรอ
ยิงอัดยิงอัดไม่ต้องเสียดายกระสุนกระสุนเราเยอะฮะ ยิงกระจกทิ้งไม่ทิ้ง
แหมชุดแม่งมึงไม่น่าเข้ามาเลยอ่ะ เหมือนคนบ้า
ยิง ชุดมันจะหล่อไอ้เหี้ย
นี่ เลยโดนเหมารวมเป็นคนบ้าด้วย
อ๋อโดนลูกหลง
ใช่
ดูนะดูนะห้องน้ำหญิงนะครับเข้าไปจะเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้ชายอะไอ้โรคจิตไอ้โรคจิต
<laughs> ตำรวจโรคจิตก็มีเว้ย
<laughs>
แหมเกมนี้
เฮ้ย นั่นนะครับดูนะครับมันกำลังเมออยู่
มีชั้นบนชั้นบน
เราต้องคว้างระเบิดไปนะครับฟี สัตว์ชิบหายโดนระเบิดเอง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่คว้างระเบิด
โอ้ เฮ้ยแม่งโดนยันข้างบนเลย
ชี้ เอ้าไอ้ส้นตีนระเบิด ช่างมันครับเรา
รอ
ทำการเล็งมันครับ นี่ครับจะยิงหัวมันนะเอ้าไม่ตายมึงโหดมากยิงหัวนัดหนึ่งไม่ตาย
ทางนี้ เข้าไม่ได้ปะโถ เฮ้ยชั้นบนมีชั้นบน
ผมเป็นชั้นบนอีกแล้วเนี่ย
แม่งมีหลายชั้นเหลือเกิน
อ้าวโหตอนแรกเห็นอย่างเยอะตอนนี้ไม่น้อยแล้ว
เออ
กวาดเรียบ
ลูกซองนัดเดียวโอ้เยี่ยม ชั้นบนเนี่ย
อืมไหนฮอวะ
วอร์มมันจะมาว่ายน้ำเหรอ โดดดิ
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายไม่เอา
โดดดิ
มีร่มชูชีพป่าวะ
จะลองดูว่า
โอ้โหตำรวจเต็มเลย โอ้โหแม่งล้อมกันเหมือนหนังเลยเยี่ยมหืม นี่มันหนังชัด
พระเอก
พระเอกกับนางเอกอยู่ด้วยกัน
<laughs>
ที่รักคะเอาไงดีคะ เรากำลังจะโดนจับค่ะเนื่องจากความเข้าใจผิดว่าเป็นคนบ้า
เออกูเลยต้องโดนเหมารวมไปด้วยเลย
พระเอกบอกอีนางชะนี
กูต้องหนี หาทางหนี
แม่งอยู่โรงพักก็จะหาทาง
เยี่ยม กูหนีได้แล้ว กูเจมส์บอนด์
ไอ้เหี้ยเจอบอลไม่มีนู่นแล้ว ที่รัก
เนี่ยโดดมาตามซ่า
กิ้งแต่
โอ้ โห
ชิบหายแล้วที่รัก
ไอ้เชี่ยแม่งมายันเรือเลยโอ้
เฮ้ย มีเรือ ที่รักลาก่อนกูคงตายแล้วแหละ เฮ้ยที่รักที่รักโอ้โห
เออ ไอ้เหี้ยแม่งยิงกระหน่ำซัมเมอร์เซล
รถแรกแจกแถมมึง มีเราต้องเปลี่ยนเป็นนี้ยิงไม่กวาดกวาดกวาด
เออ สองมือล้วงกระเป๋า
ตายหมดยัง ไป เรือของกู
เออเออ
เยี่ยมยอด
เรือเรือ เรือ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 
มาเร็ว เร็วเร็ว
ไป มุ่งสู่ภารกิจ
ภารกิจไหน
นู่นภารกิจอ่ะ
โอเคตัดคลิปเลย
แต่คลิปอะไรเขาถ่ายตลอด
ถ่ายตลอดเลยเหรอ
เออ
งั้นถ่ายใหม่ถ้ามึงถ่ายตลอด
ก็ถ่ายตั้งแต่ จะเข้ามาแล้วใกล้ก่อนให้ถ่าย
อืม
เกมนี้เราก็เล่นกันสองมุมมองนะครับ ถ้าใครอยากดู
สองมุมมอง
channel มุมมองใครก็ใต้คลิปมี channel คนนั้นอยู่ อยู่ระหว่าง channel ของอีกคน
ครับผมโอ้
โอ้โห โอ้โห
ไททานิกไททานิกไททานิกจมโอ้โหมันได้จมไงปัญหา
โอ้โหรอดได้ไงวะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย เย็ดเช่
โอ้ ยิงยังยิงได้ โอ้มึงขับบนบกเลยเหรอโอ้โห
โหต้องอย่าง
โอ้โห
ชิบหายกูหลงแล้วโอ้ยเจ๊กูลงทีกูว้ามาตรงนี้เลย
ไททานิกพ่อขับบนบก ชิบหายแล้ว
ภารกิจเป็นของข้า มีร้านเสื้อผ้าด้วย
ชิบหายแล้ว
ต้องเข้าไปหน่อยละ
เออมึงซื้อใหม่เหอะ
ไป ร้านเสื้อซันโลนี่หว่า ใช่ไหมเนี่ย นี่มันสตาร์สตองโฮแปลว่าเป็นภารกิจ กูต้องการซื้อเสื้อผ้าใหม่ตอนนี้กูหนาว
เฮ้ย ข้างในภารกิจกันเรา
กูหนาว
โอ้ หกล้ม เข่าถลอกเลยนะมึง กูอยู่นี่ยิงใคร
ไอชิบหายไม่มีเสื้อใส่ แต่เสื้อตัวเดียว มึงขายกูทำไม นี่ครับรูปอย่างโหดอะ แต่เสือกเป็นเกย์ไอสัตว์ใครมาปล้นธนาคารแถวนี้
<laughs> ยิงป้าในถึง
เรียบร้อยครับ
โอ้
หล่อขึ้นกอง ยกเว้นกางเกงใน
<laughs>
<laughs> เดินตกหัวทิ่ม ไปกันเลย
เฮ้ยป่ะ
ไม่เอาต้องการโชว์ซิกแพคอะ ถอดเสื้อยังไง
ทำไม ทำภารกิจป่ะ
ไปครับภารกิจ
อย่างเองมีซิทแพคด้วยเหรอ
Those bums we evicted set up shop in the underground cavern.
มีดิโห ระดับเกย์ซะอย่าง
โอ้
Now, normally, I wouldn't give a shit, but these assholes been mugging tourists so they can have enough bank to come at us.
นี่ไปแอบ เปลี่ยนมาตอนไหนเนี่ย
You toss their shantytown, and I doubt they'll try to step.
เปลี่ยนตั้ง นานแล้วนะซิกแพคเปลี่ยนตั้งแต่ตอนสร้างตัวละครแล้ว
แต่ แม่งเข้าวินเลย ไอเกย์
โอ้ย เฮ้ยไม่ได้เราต้องรอบฆ่าแบบ assassin
อ๋อได้
นี่
เอสโอเป็น
ซามูไร
SEO คอนเนอร์
The Last Samurai เอ้าไอ้ส้นตีน เห็นกูได้ไงมึงเห็นกูได้ไง The Last Samurai โหด
ใช้ค้อนนี่แหละ โอ้ไอหนวด
แม่งไม่ให้กูซื้อกางเกงไอ้ร้านส้นตีนเฮ้ยข้างหลังหลังเข้า ไอ้หนวดไอ้หนวดตาย
ไอหนวด
เฮ้ยค้างชิบหาย
ทำไมขนมันอยู่
ของค้าง โอเคหายค้างแล้ว
แม่งหนวดมีแต่ผมไม่มีพวกนี้
โอ้โห เยอะแยะเอาไปขายทัวร์เลยมึง The Last Samurai มึงเคยดูเปล่า The Last Samurai มึงจัดไปจัดเต็ม The Last Samurai เอื้อ
เฮ้ยทอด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 
ตกน้ำเลย
เฮ้ย
The Last Samurai
มึงเอาเมียโอ้โห
โอ้โหเยอะเยอะมึง
โอ้โห
เจ้าข้าพ่อข้า
ข่าวพอข้าไม่จบ
มึงฆ่าพ่อ มึงฆ่าพ่อกูมึงฆ่า
ไอ้เหี้ยนั่นโง่วิ่งโดนไฟแดงไอ้ตะกี้แม่งมีคนจะเอาเมียเองเป็นโล่บัง
เอาเมียตัวเองแล้วก็บัง
โคตร
มึงชั่วไปไหนฮะ
ใครยิง
แทงไข่เฮียแทงไข่สัส
ใครยิง
อืม
เฮ้ย
เอาเฮ้ยแทงไข่แล้วไม่ตายมึงจะตึกไปไหน
นี่คู่พกคู่ ถือคู่เลย
เฮ้ยยิงอะไรวะเนี่ยตกใจหมด
นี่อุ้ยปืนเจ๋ง ปืนเจ๋ง
เอ้า
นี่ อง
ยิงปืนไม่กี่นัดแม่งถล่มแล้ว
โอ้แม่งมีลูกโม่ด้วยพวกนี้รวยชิบหาย
เอ้าเฟลเหรอ
อะไรวะ
อ๋อคอมพิวคุณนึกว่าเฟล
อ้าวอ๋อสำเร็จ เออเขาเฟลกันมาเยอะ <laughs>
เดี๋ยวมาเยอะจนระแวง
เนี่ย
กูขอซื้อกางเกงหน่อยเถอะอีป้า
เฮ้ยคุณยายครับให้ผมช่วยครับผม นะ
เฮ้ยมาเล่นนี่กันไอ้
ไปช่วยคุณยาย
ที่มัน <laughs> โอ้
ไปช่วยคุณยาย
จ่ายเป็นรถช็อต
เฮ้ยกูช่วยคุณยายคุณยายเนี่ยดูดิเขาต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่รถเข็นดิ ไม้ค้ำอ่ะ
อ๋อทำให้ใช่ไหมเออ
มึงไอ้เหี้ย โยนทิ้งเลย เฮลเฮลเนี่ย
เอ้ยไอ้สัตว์โอ้โหมันปิดมันขังเราไว้ไอ้พวกชั่วมึงขังพวกกูมึงตายหาให้หมด ขังกูใช่ไหมมึงขังกูใช่ไหมมึงขังกูใช่ไหม
จริงจริง
อ้าวมึงอีกคนนึงอีป้ามึงอีกคนนึง อ้าวป้า นี่ครับวิธีขโมยแคชเชียร์ฮะเราจะได้เงินเยอะนะนี่
โอ้โหโหด โอ้ไอ้เหี้ยโหดเอ้ยเจ้าของร้านเลยเนี่ย
ใช่
เยส
เป็นป้า
กดแล้ว เยสกูได้ตังค์
พาไปหาตู้เซฟดิ
เออตุ๊เออตรงนั้นเลยปล้นตรงนั้นเลย อีกได้อีกรอบไหมเออหมดประโยชน์ละบินไป
เออ เอ้ยมันยัง
วอลมาเรามาหนีทางข้างล่างมา
เอาเฮ้ยเอาจู่ๆมันว้ามาตรงนี้
วอลเราหนีมาหนีทางข้างล่าง
ไหนวะ มีทางให้หนีด้วยเหรอ
น่าจะมีเออย่าป้าเป็นตัวประกันนะเฮ้ยป้ามันยังไม่ตายเหรอ ป้ากูโยน
โอ้ปลาดินปลาดินใหญ่เลย มึงยังไม่ตายใช่ไหมอี
เฮ้ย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 อย่าทำร้ายเขาไอ้เหี้ยไหลเลยมึง
มึงยังไม่ตายใช่ไหม ยังกูให้มันสไลเดอร์เล่น
โอ้ป้านอน
โอ้ยป้าป้ามันต่อยกูไอ้ป้าแค่เนี่ยมึงไปนี่ไปนี่
ป้าเมนไหลอ่ะ ป้าเมนไหลอ่ะดูดิ
ติดเยอะแล้วมึงเนี่ยไอ้เจ้าของร้านเนี่ย
ป้าเม
ป้าเมย์ <laughs> ไม่มีชื่อแล้วเหรอ
ป้าเม
มึงไปรู้ชื่อเขาตั้งแต่ตอนไหนเอานั่นก็ป้าเมย์
ป้าเมกับลุงเบน ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอาแม่งคนแก่นั่นแหละ
เหี้ยตื่น
โอ้ดูมึงดูตูดมึงนี่ไม่เหินแล้วเนี่ย สองตูดสองตูด
จะสอบตูดกูนะไอ้คนอื่น
จ้า เยส
ไอ้เหี้ยรอกูด้วยดิกูวิ่งช้ากูมีตัวประกันในอีป้าอยู่
เฮ้ย
มึงตายซะอีป้า
เฮ้ยวอร์มเปลี่ยนทางดีกว่า เขา
ทำไม
บอกที่นี่มีผีอ่ะ
จริงฮะ
ดู ดู เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
ผีไม่เอา
เฮ้ยเชี่ยนั่นหาย
ไอ้เหี้ยอุ้ยตกใจ
โอ้ยเชี่ย เชี่ยไม่ขายต่อหน้าเลย
เหี้ยผีหลอกผีหลอกกูบอกแล้วที่นี่มีผี
กว่า เหี้ย
เอาเหี้ยนี่มันพวกเรานี่หว่ากูก็ฟันพวกตัวเองตั้งนานไอ้สัตว์
เออไหวเชี่ย
ไอ้ยิงพวกตัวเองอะ
เฮ้ยไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นเนี่ยนี่
เฮ้ยตรงนั้นก็มีผี
เฮ้ยอันนี้ป้ายใหญ่กว่า
ตอนนี้เราอยู่ในรายการคนอวดผีนะฮะ
บินไปตำรวจเล่นน้ำ
ตุ่ม
เฮ้ยอยากเล่นน้ำอ่ะ
เต้นด้วยดีกว่า
อยากเล่นน้ำ
หยอ
ไ
เพื่อตบทีมี
อ้เหี้ยน้ำตื้น
น้ำตื้นเฮ้ยทำไมกูนอนตายห่า
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อโอ้
ขึ้นยังไง
เหี้ยขึ้น
ขึ้นอย่างนี้ก็ได้วะ
นี่
เฮ้ยมีทางลงอีกมึงจะลึกไปไหน อ้าว เดี๋ยวลงมา
มีเหรอ
เป็นท่าน้ำ
ท่าเรือไม่มีเรือแล้วเรือที่ไหนมันจะมาจอดตรงน้ำตกนี่วะเนี่ย
นั่นดิ เฮ้ยเฮีย
อ๋อ
เจอโจรแล้วฮะเราต้องเปลี่ยนเป็นลูกซองแล้วยิงมันนะฮะ
ตัว
ปิวไปเลย
กดอะไรเรียกพวกว่ารู้ไหม
กดอะไรกดแซดอ่ะ
อ๋อกดลูกศรขึ้น นี่ได้ไอ้ดำโอ้โหดูชุดแม่ง
ไปลองเลือกเรียกพวกดิเรียกไม่ได้ไอ้ส้น
ได้แล้วเนี่ย ไหนหน้ามีพวกมาเพิ่มเลย
ได้พวกอีกคนนึงแต่ต้องหาพวกก่อน ใครจะเป็นพวกกูอะ
เฮ้ย เฮ้ยเราเจอทางออกอะ
เฮ้ยเย้ทางออก สู่ความเวิ้งว้าง
เอาไอ้เหี้ยชิบหาย
ชิบหาย ไม่มีเรือเออ
เอา
รถนะใช้รถแทนเรือได้ไม่เป็นไร
รถ รถรถ รถ
ย่อ
โอ้ยตัวกูไหม
เอ้าไอ้สัตว์ เย้
เฮ้ย
เย
นี่ท่าปลาโลมานะ
้ เถื่อน
เฮ้ยเรือ
จะขึ้นไง
ขอละ
เรือขึ้นไงวะ ขึ้นด้วย เยี่ยม มาเดี๋ยวเกย์ช่วยยิง มึงคุยอะไรกูตั้งหนาเอ้าแย่งซีนกู
เอาไปทำภารกิจไหนต่อ
ในภารกิจไอ้ที่มันเป็นรูปไอ้เนี่ย
เฮ้ยเราจะทำไม่ได้เราต้องทำสีฟ้าก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่
ไป
เออไม่ได้ โอ้กูคิดว่าพุ่งได้เดี๋ยว ลองดู
ช่วยเกยตกน้ำด้วย เกยตกน้ำตกน้ำ
เอาที่ผ่าน
เกยตกน้ำอ๋อชิบหายไม่มีเรือให้อยู่แล้วตอนนี้
ขึ้นมา ขึ้นมา
เชี่ยตายเชี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โหจะตายหาแล้วนิดเดียว เออ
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 เออพระเอกเราใช่
ที่ฉันมาเถอะที่รักที่รัก ที่รักกูยิงเองนะ
เย สเยสกูได้สกีเออตาย
เอออุ้ยชนที่อะไรวะเนี่ยโอ้บินได้
นี่
อือหือ
โหนายฉา
โอ้เพลงอะไรโคตรล็อกเลยวะ ที่มันที่สุดที่เคยได้ยินนะอืม
โอ้
ไปกันเถอะที่รัก
มันเป็นตรงไหนกูแค่ฆ่าคนแก่
นั่นไงเจอแล้วอาเซียน เข้าอาเซียนย่างเข้าอาเซียน ไป
เออหาทางขึ้นก่อน
อาเซียน วันนี้เขาก็จะมาจับผมข้อหาเป็นคนบ้านะฮะ ผมไม่จริงไม่ใช่คนบ้า
วอร์มหาภารกิจสีฟ้าทำเลย
เดี๋ยวก่อนเราต้องเคลียร์พวกตำรวจพวกนี้ให้ตายห่าให้หมดก่อน
ไปทำภารกิจตำรวจดีกว่า ชอบ
<laughs>
เราใหญ่
ขอไปแต่งตัวก่อนได้ไหม
ขอเถอะ
<laughs>
นานแล้วก็แต่งตัว
กูอยาก
ชอบแล้วก็เนี่ย
กูอยากเป็นมาริโอ
อ๋อเนี่ยเหรออาเซียนที่ว่า ไปขึ้นมา
ไปเลย
Man,
reloading
llévatelo suave.
มึงจะลงน้ำ
ใครเขาจอดเรือนะ
<laughs> ตำรวจ ไอ้ศพใครวะเนี่ย มึงเห็นศพคนไหม
ไม่ทันมอง เดี๋ยวไปดูคลิปเอง
มึงเห็นศพคนไหม หน้ารถเนี่ย
อ่ะ
เห็นศพคนนะหน้ารถเนี่ย
ไม่เห็น
กูเห็นเนี่ย เนี่ยมันติดตาม
เฮ้ยขยับไปดิเฮ้ยรถน้ำมันหมดไงวะ
ชิบหาย เหี้ยรถน้ำมันหมดมีด้วยเหรอ
อ๋อมันมีติดศพคน
Bitch thing was gonna happen.
ไอ้ที่เองว่า
กูบอกแล้วติดศพตำรวจด้วยนะมึงเอ้าลงไปทำไมอะ
กลับมาได้พระเอก
เอก <laughs> หล่อจริง
รอจริงกระทิงแดง
ไปไหน
ไม่รู้
นี่ไหนไป ร้านเสื้อ
เยี่ยมที่ตูด
หาร้านเสื้อเร็ว ร้านไหนก็ได้กูอยากใส่ กางเกงกับใส่
That should dry.
เจอแล้วตกเจอภารกิจแล้ว
หมวกให้เป็นมาริโอ
เดี๋ยวทำภารกิจก่อน
โอเค ให้แจก
เยี่ยมอันนี้เจ๋ง
กินอะไรวะเนี่ย เหมือนในเซนโลสามอะ
ใช่ อ่ะไม่ทำ
ก็หัวห้องต้องมา
อ๋อใช่ใช่
How you doing? Dr. Raymond Gonzalez says you're highly recommended.
กูหา
How is the dog?
Oh, that stunt you pulled with him.
หนวดสีลุงจะ เอาเอาเอาง่วงง่วง
ง่วงง่วง
ง่วง
<laughs>
ง่วงอ๋อเออเหมือนเซนโลสาม อืม
ต้องไปตามจุดไง
นี่
เดี๋ยว
ทำไมเงินไม่ขึ้นนะ
จบภารกิจเองกด enter อย่างเดียวนะ เข้าใจไหมเดี๋ยวไปกดต้องให้หัวห้องคอยออกอะไรอย่างเงี้ย เขารู้แล้วว่าในตอนนั้น part 2โอเค
อืม
นี่ไง ด้านขวา
อืม
Tranquilo.
เอาตรงนี้เลย เพราะว่ากระดูกหักได้ตังค์ไอ้เหี้ยใครคิดวะ
อุ้ยอุ้ยใครชน พ่อมึงชนกูใช่ไหมพ่อมึงชนกูอืมเออ
เออ
เดี๋ยวผมจะรอรถมานะครับนี่ไงรถ เราเป็นแผนการที่ชาญฉลาดนะฮะ เออ เออ
บอมขับรถชนกู
อืมเออกูให้รถชนอ้าว ชนโคตรแรง
เอาตำรวจ
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เอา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 พาราชาเอากูต่อยไม่ได้อีเอ้ยลืม
เอาตี
ยิงพระเอกไม่ได้เลยโถ อ้วเออกูตายกูไม่รู้สักที ตีลังกาสามตลบ
เปลี่ยนจุดเหรอ
แสนหนึ่งแล้วเออเออค้างชิบหาย
เปลี่ยนจุดแล้วเนี่ย บินเองก็ได้
ค้าง
ปล่อยตำรวจดิ
ค้างไอสัตว์ค้างค้าง
โดน
แหลกขนาด
ดมตูด ดมตูด มองไปปล้นรถมันเอ้ยเดี๋ยวเขาขับชนเองเหรอ
โอ้โห2,000 3,000เยี่ยม
เยี่ยมเตรียมตัวเตรียมตัวเดี๋ยวขับชนเนี่ย
มา อู้
กระโดด
โอ้โห7,000เออ หยุดชนจน มาพุ่งมาเลย ไม่น่ากระโดดเลยกระโดดแล้วไม่โดนเออ
รถไม่ช้า
เออเออ
ตาหนูมั่ง
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
หม้อน้ำได้ไม่ได้ ตาหนูมั่งเฮ้ยเอารถนู่นดีกว่าเร็วๆกว่าไหม
ไม่มีรถเร็วๆแล้ว โอ้อยู่นิ่งๆนะจ๊ะเบบี้ บินไปแล้ว
โอ้3 4 4,000เฮ้ยเรายังไม่ถึงครึ่งเลย
เอ้าไอสัตว์เชียร์ แหลกว่ะ ฝนจะตกทำเหี้ยอะไรเนี่ย ชนตำรวจแม่ง
เหี้ยโอ้สิน ไอ้เหี้ยนี่ต่อยตำรวจละ เออ เออ
อืม
เออเออเออ
เอ๊ะ
เออเออผม
อืมอืม
เออเออ
เดี๋ยวเนี่ย มันคืออะไรอ่ะคูณสองเหรอ
ไม่รู้อ่ะโอ้ยแม่งไม่ถึงยอดเลยว่ะ
โอ้โห5,000 7,000โอ้โหโดนชนทีเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยฟ้าผ่าวะ แฟด
ระเบิดระเบิด เบื่อโดนชนแค่3,000เลย
วีโก้รอด้วย
อีก11วิไม่จะแพ้หรือนี่
บินเนี่ย
<laughs> เท่าไหร่
เฮ้ยกูเล่นเองก็ได้ปะ โอ้
แพ้ โอ้ยเหี้ย
ทำไมหนุกดี ชอบชอบ
อ้าวต้องเดินไปส้นตีนอ้าวมีรถแน่ ทำไงให้ได้1,000วะ
เออ
แยกกันทำเลยดีกว่า จะได้ไว
เดี๋ยวไปทิ้งแล้ว
ๆแหมทิ้งไปเลย
You feeling okay?
ลงตรงนี้แหละกดเลยตอนรถวิ่งวิ่งอยู่นี่แหละ ออกเลย
ยังไม่ถึงที่เลยใช่ไหม
มันถึงแล้ว
เออ เราจะมาทำภารกิจตรงนี้นะฮะเพราะมีรถเยอะดีนะครับ
มันมีสองที่ไง
อืม
สองที่มีอยู่
ครับเราก็ช่วยเก็บทีละพันสองพันนะฮะ
ผมเก็บแต่ตังค์นะ
<laughs> เออโอ้โห1,700นะฮะ อืมอืมเออ เออคือ
เออเออ
เออเอาโหสะดุดขี้มดตาย
เออบินได้คนไทยบินได้เออ
อยากเห็นคนไทยบินได้เออโอ้โห 3,000
โอ้โอ้โอ้
แรงเลย
โอ้โอ้10,000 ไอ้เอส
ถลายถลายเอออุ้ยทำไงได้ หมื่น
What the hell แม่งไปดมตูดดีป้า
ถึงวะ <laughs>
แล้วไม่วิ่งแล้ว
โอ้ ชนใส่อืมล้มใส่แม่งเลยหมั่นไส้ มึงรถติดนักเหรอเออหน้าแหก
เออเออโดดไปตามไปดู
สัตว์จะไปไหนเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหเออเออ3,000แล้ว
เยี่ยม มาไอสัตว์เดี๋ยวครับ เดี๋ยวทำไมอ่ะ โอ้
เออโอ้หน้าแหก
ดมไข่นะ
เออ หน้าแหก เยสแต่โบนัสโบนัสช่วงโบนัสเออช่วงโบนัส ช่วงโบนัสเออเออเออ ช่วงโบนัสเออเออ ไม่มีรถมากูต้องทำเอง ขนาดแท้ เออ
เออ เฮ้ยเฮ้ยใกล้ความจริง
เออความจริงโอ้โห999เลขที่สวยมาก เออเออ
บิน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 โอ้ แท็กซี่
เออชนที3,000จะ4,000เลย ใกล้ความจริงแล้วอีกนิดเดียวโอ้อีกแค่1 นาทีเท่านั้น ต้องรีบทำ เงินให้ได้
อ่ะ
สำเร็จ
สำเร็จเยี่ยม
เยี่ยม
เองกด enter อย่างเดียวนะ
ร้อยเดียวโอ้โหไม่ให้เก็บไม่ให้กูเก็บเป็นแสน ไม่ให้กูร้อยเดียว อ่า
อ่า
เราจะไปทำภารกิจนะฮะ
โอเคก็
กูขอซื้อเสื้อก่อน
เดี๋ยวจบคลิปนี้กัน
โอเคครับ
โอเคจบคลิปนี้กันครับ ขอบคุณครับผม